สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับอ่าคุ้มดำเนินรีสอร์ทนะคะ คือห้องพักอะมีสอง สองแบบมั้งที่ถ้าที่เราดูนะ ก็คือสวยมาก แต่คือห้องนี้คือเป็นห้องที่อยู่ติดกับสระน้ำ ห้องใหญ่ โอ้โถงโล่งสบายโปร่งเรียบหรู ดูแพง อ่า ไหนลองดูห้องน้ำซิมีอะไร โอ้ยมีอ่างแหละเอาไว้แช่กับน้ำนมกรุบกริบ อ่า แล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้าใดๆซึ่งเราก็แขวนไปแล้ว แล้วก็อุ้ยเขินปิดหน้าก่อนดีกว่า อ่า แล้วก็มีประตูเปิดเข้าไปอีกทีก็จะเป็นห้องอาบน้ำแยกโซนนะคะ อ่าบรรยากาศภายในห้อง อืม โปร่งโล่งสบายตรงนี้เห็นไหมก็จะติดกับสระน้ำเออแล้วก็มีอ่างส่วนตัวให้ด้วย โอ้โหกลางคืนนะจะบอกว่าวิวสวยมาก กลางวันก็สวยแล้วกลางคืนสวยไปอีก อืม แล้วก็กระจกรอบห้องเลยห้องพักที่เรานอน นี่โอ้โห สวยมากอืมซูมไป ตอนนี้ก็คือตอนตอนกลางวันคนเล่นน้ำเยอะเนาะตอนคืนเดี๋ยวเราจะมีแอบแอบไปเล่นน้ำกรุบกริบอืมนี่ส่องกระจกส่องใจกันปะอ่ะแล้วนี้ก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุใดๆอืมรดน้ำรดใจกันปะอ่ะบริเวณตรงตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนเล้าที่ทานอาหาร แล้วก็จะมีพวกน้ำตกด้วยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นวิลล่าที่เราออกมาจากสระว่ายน้ำตรงเมื่อกี้ก็คือสวยมาก บรรยากาศดีมากดูสิอืมแล้วคนข้างหน้าก็คือสวีทเอยสวีทใจรักกันแหละอืมเราก็นะอืมเหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งยังไงอย่างนั้นอ่าที่พักก็คือสวยแล้วข้างหน้าก็เนี่ยนี่มีที่อันนี้คือเหมือนอะไรเป็นรถไฟฟ้ามีจักรยานอะไรอย่างงี้นะ ก็คือฟรีค่ะ ถ้าว่างก็เล่นได้เลย มีการอ่ะสอนกัน สอนกันขับ บึนบึนละ มีความกระดกกระเดกบึนบึนละ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน
ไอออยใจเย็นนะ อย่าให้เป็นแบบเจ๊แจ๋นะ
เครื่องมันแรง เครื่องมันแรง มันก็กระตึกกระตึกนิดนึง แต่ดูจากทรงแล้วมันไม่น่านิดเนาะ อืม ไปก็คือกระชากแล้วหนึ่ง อ่า มีความลังเล เอ๊ะ จะยังไง มีความสอนกัน คู่รักเขาสอนกัน อ่า แล้วก็ เอ๊ะ ยังไงซิ เธอ เธอกดตรงนั้นสิ อย่างนี้เหรอ ใช่ใช่เธอกดไปเลย อ่า ระหว่างนั้นเราก็หันมา เอ้ย ฝั่งนี้ก็มีนะ อ่า เราก็แอบ เอ๊ะ ผู้ชายเสื้อขาวเลิศนะ แอบเห็นนะ แล้วก็ทำเป็นถ่ายพี่เหมือนเดิม เอ๊ะ เราก็แอบส่อง อ่ะ เลิศนะ อ่า ไป หมดเวลาดูผู้ชายแล้วสิ
วันนี้ไม่ถึงหรอกอะ
เจ๊แจ๋มได้ไปไปได้มาได้
เออ จะเดินหรือจะเข็นว่ามาง่ายๆ เปลี่ยนกันแล้วหนึ่ง เปลี่ยนกันแล้วหนึ่ง เออ ให้พี่ป๊อปขับตั้งแต่แรกก็ไม่เชื่อ เออ ก็มาดิค่ะ ก็มาดิค่ะ
อ่า พอเปลี่ยนคนขับ เออ เราก็จะเริ่มได้ไปดึงละ เนาะ อ่า ถ้าเกิดยังไม่เปลี่ยนคนขับก็คือ เราก็คือยัง ยังวนจงวนใจกันอยู่ตรงนั้นเอง อ่ะ หันไปส่องวิวหน่อยสิ อืม คือ happy มากนะ อืม ขับรถเล่นอะไรอย่างเงี้ย feel ตอนเย็น feel ไม่รู้จะไปไหน feel ไม่รู้จะทำอะไร อ่า เดี๋ยวลองดูว่าเราจะไปตรงไหนต่อนะ
คุ้มดำเนินคุ้มใจจ้ะ พี่ออยมองข้างหน้าเนาะ ไม่ไม่แหงนหลังแหงนหน้าเนาะ เดี๋ยวตายกันทั้งคันเนาะ ทำไมคันนั้นมันแรงจัง โอ้ย ตรงนี้ก็สวยเวอร์ปาตาก้ากูกีด
บรรยากาศที่นี่อ่ะคือดีมาก สวยมาก อืม แบบใกล้กรุงเทพอ่ะ ราชบุรีอ่ะ โอ้โห ได้บรรยากาศนี้คือแบบเลิศ แล้วเขาดูแลสวย เอ่อ ดูแลสวนอ่ะ ดูแลสวนดี รดน้ำ อื้อหือ รดต้นไม้ดอกไม้ก็เลิศ ปัง ดูสิ ชอบไหมล่ะ เลิศไหมล่ะ อืม
ฮ่าเฮอฮ่าโอ้โห สวยมาก เข้ามาสิ หุยงานอลังการนะหรูหราหมาเห่ามีความ backdrop มีความแบบไฟ chandelier ซังกิล่าซังกิลาโอ้โห ยืนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วหนึ่ง อีกหนึ่งปาดอีกหนึ่ง สวย ก็คืองานพรุ่งนี้ งานพรุ่งนี้เนาะแต่น้ำมาแล้วหนึ่ง รองเท้าแตะหนึ่ง
เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ เราก็จะเอ่อ ตัดเป็นเออบรรยากาศงานแต่งใดๆอ่ะตอนนี้เราก็คือกำลังจะเดินพามาอีกโซนหนึ่งคืออีกโซนอีกโซนอีกโซนเหรออีกโซนก็คือเลิศเลิศมากเราชอบโซนนี้มากไม่รู้ว่าเรียกว่าโซนอะไรอ่ะอ่ะก็คือแต่งไปเลยแล้วกัน ทรงบ้านโดม แล้วก็ น้ำสีฟ้า โอ้โห คือแบบมันมันอื้อหือโดนอกโดนใจมันเหมือนแบบเอ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนนะอะไรอย่างงี้ อ่ะดูกันสิดูกันไปโอ้ เออ ไม่สวยเอาเท่าไหร่หืมไม่สวยเอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ฮะเอาเท่าไหร่
เฮ้ยมีพายเรือว่ายน้ำด้วยอ่ะ หุยปลาเยอะเวอร์นึกว่าวัดหลักสี่ มันกระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ พอบอกว่าหลักสี่เท่านั้นมันกระโดดขึ้นมาเลย
กระโดดหาเลย
เออ ไม่มีข้าวกินค่ะอันนี้โทรศัพท์เนาะไม่ใช่ขนมเนาะ อยากพายแต่กลัวจะตกน้ำซะก่อน
โหคือวิวดี วิวสวยมากแล้วดูสิ เดินเล่น เดินเล่นเดินใจสบายใจเฉิบคือแบบอื้อหือ อากาศดีเพลินเพลิน เดินชมนกชมไม้ชมเรือชมน้ำชมบ้านชมคนโอ้ยอยากจะชมอยากจะชมแล้วก็ชมเลยค่ะ ไม่ไหว แล้วบรรยากาศก็ดีนะโอ้โหยิ่งตอนเย็นๆอื้อหือลมพลิ้วๆโอ้ยสวยบรรยากาศดี happy มีความสุข ราคาก็ไม่แพงมากจับต้องได้แล้วก็คือบรรยากาศข้างในห้องนะสวยมากนี่เรากำลังจะพาไปแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศในห้องอ่ะมันเป็นยังไงคือแบบอืม มันโอนโดนอกโดนใจมากไม่ไหว ไม่ไหวก็ต้องไหวละงานเนี้ยดูสิ น้ำสีฟ้าพายเรือกันกระจุงกระจิงน่ารักสดใส ไอเราก็อยากจะลงไปนะแต่ก็กลัวว่าอ่ะฉันลงไปฉันจุ๋มจิ๋มแน่เปียกน้ำตุ่มแต้มแน่ ว่ายน้ำก็ไม่เป็นหนึ่งอ่ะบรรยากาศตรงนี้ก็มีมีอ่างส่วนตัวเหมือนกันอ่ะเราจะพาเข้าไปดูดูสิแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นเป็นห้องที่แบบว่าเออไม่ได้ใหญ่เหมือนไทยแรกแต่ก็คือแบบอยู่ได้ประมาณสองสามคนแหละอะเต็มที่สามคนนี่คือห้องน้ำดูสิอารมณ์แบบห้องกวางอะดูอื้อหืออบอุ่นมีความไม้มีความ โค้งไฟอบอุ่น แล้วดูดิ บรรยากาศคืออื้อหือดีไม่ไหวอะแอบแอบมาส่องกระจกหน่อยคิดว่าสวยมั่นอกมั่นใจอะเริ่มมั่นอกมั่นใจกันปะอืมโอ้โหอ่ะเราก็ออกกันมาออกออกจากที่พักที่ว่าเราโดนอกโดนใจกันละอืมตอนนี้เราจะไปไหนอะขับรถเล่นล่ะ วนอกวนใจ เอ๊ะ ที่นี่มีอะไรนะ อ่ะ แล้วก็คือมาเจอตรงโซนห้องพักที่แบบว่ายังสร้างไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เสียงคนขับมันก็จะบึ้นบึ้นบึ้นหงายท้องหงายไส้กันนิดนึงนะคะ อ่ะ มีเรือมงเรือไม้ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร หรืออาจจะให้แบบนักท่องเที่ยวพายเรือไม้นี่หรอหึเรือไม้มันพายยากไหมหรือว่าไง มันก็ไม่น่าต่างเนาะ เรือไม้เรือพลาสติกก็น่าจะได้เหมือนกันอะเนาะ อ่ะ ดูสิ บรรยากาศ อืม ถ้าใครอยากดูชิลๆก็คืออ่ะ ปิดเสียง ปิดเสียงอีฉันไปเลย แล้วก็แบบชมวิวชมใจกันเอาไป รำคาญเสียงอีฉันก็ปิดเสียงได้ แต่บรรยากาศคือดี โอเคเลิศ อือหือ ดูสิ เขาคิดมาแล้วว่าตัวเอง ที่จงที่จอดรถอะไรก็เยอะแยะอยู่ แต่จะบอกเลยถ้าจะไปนะคะ เสาร์อาทิตย์จะบอกเลยว่าต้องจอง เพราะว่าคนไปกันเยอะมาก ก็ดูสิ สวยขนาดนี้ ดีขนาดนี้ ใกล้ขนาดนี้ ไม่มาเอาอะไรอะ ไม่มาเราอยู่บ้านหรอ มันก็ไม่ได้ปะ มันก็ต้องใช้เงินหน่อยปะ อื้อหือ เนี่ยชอบซุ้มดอกไม้ดอกใจมากดูสิ โอ้โห แล้วบรรยากาศคือดี ตรงนี้ก็คือเป็นล็อบบี้รับแขกใดๆ อ่ะ รถ เนี่ย แล้วดูดิ นี่รถบริการนะ บริการฟรีนะ แล้วดูรถสวยขนาดนี้อ่ะ อื้อหือ บรรยากาศดีมาก อืม เราก็วนกลับมาที่น้ำพุน้ำใจอีกนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะวนไป เลี้ยวไป ตรงห้องขวามือนี้ก็คือเป็นห้องจัดงานแต่งกัน แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ เราเอาไว้ดูวันงานอีก อีก อีก อีกคลิปหนึ่งนะ นี่ก็ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็วนมาปุ๊บ ก็กลับมาเจอจุดที่เราขึ้นรถตอนแรกนะ เรา เราก็ไม่ได้ถ่ายครบทั่วโรงแรมหรอก อะไรยังไงอยากดูวิวอื่น โซนอื่นที่เรายังไม่ได้ถ่ายอ่ะ เออ ก็ไปดูเพิ่มได้ อ่ะ อันนี้ก็คือออกมาจากนอกโรงแรมละ นอกรีสอร์ทละ ก็มาหาข้าวกินกันกับญาติเย ศอะไรอย่างนี้ หลายคนอืมอ่ะอ่ะ อันนี้ยังมาไม่หมดนะ แค่ส่วนหนึ่งมาจองที่จองทาง เออบรรยากาศร้านก็ดี แล้วก็อาหารก็คือเลิศอร่อย อะไรจริงๆไม่ได้โกหกนะ อ่ะ เข้าไปในห้องละ private นิดหนึ่ง
บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็สวยมาก ไม่สวยจะงงมาก อืมมีความสระน้ำเปลี่ยนสีแล้วหนึ่ง
อ่า เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่ามันสวย เดี๋ยวฉันจะต้องแอบไปเล่นน้ำก่อนนะคะ อื้อหือสงบไม่ไหว